แฟนคลับเตรียมใจ Shine ซีรีส์ย้อนยุคสุดคู่จิ้นมายอาโป ตำนานคู่จิ้นคืนบัลลังก์มายอาโป หวนคืนจอ ประกบอีกครั้งในซีรีส์ Shine ย้อนยุค 60s สุดคลาสสิก เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้สนั่นโซเชียล เมื่อสองนักแสดงหนุ่มสุดฮอตแห่งยุค มายภาคภูมิร่มไทรทอง และอาโปณัฐวิญญ์ วัฒนกิติพัฒน์เตรียมหวนกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในซีรีส์ใหม่ล่าสุด Shine ที่จะพาผู้ชมย้อนกลับไปสู่ยุคทองของดนตรีแฟชั่น และความโรแมนติกอย่างยุคปลาย 1960s หลังจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามจากผลงานก่อนหน้า KinnPorsche The Series ที่ทำให้ทั้งคู่กลายเป็นหนึ่งใน คู่จิ้นแห่งชาติ ที่ครองใจแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศการกลับมาครั้งนี้จึงถูกจับตามองอย่างมาก โดยเฉพาะจากแฟนๆ ที่รอคอยการรวมจอกันของทั้งสองมาอย่างยาวนาน ซีรีส์ Shine มีกำหนดเริ่มถ่ายทำในต้นปี 2025 ภายใต้การดูแลของทีมโปรดักชันมืออาชีพระดับสากล และวางแผนเปิดตัวให้แฟนๆ ได้ชมภายในปลายปีเดียวกัน งานนี้ไม่ใช่แค่การกลับมาของ มายอาโป เท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดตัวโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์ย้ายที่ตั้งใจจะสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพทั้งด้านบทการแสดงและงานโปรดักชันในระดับสากล Shine กับเรื่องราวความรักท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของยุค 60s Shine จะเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของสองหนุ่มจากต่างพื้นเพในยุคที่สังคมกำลังเปลี่ยนแปลง พวกเขาได้โคจรมาพบกันท่ามกลางบรรยากาศของความฝันเสรีภาพและความวุ่นวายของโลกในช่วงปลายทศวรรษ 60 จุดเด่นของซีรีส์อยู่ที่การถ่ายทอดความรักและการเติบโตของตัวละครผ่านบริบททางสังคมและวัฒนธรรมที่หลากหลายทั้งในแง่ดนตรีศิลปะการเมืองและอารมณ์ของยุคสมัยนั้น แม้ยังไม่มีการเปิดเผยบทบาทอย่างเป็นทางการแต่แหล่งข่าวภายในระบุว่า มายจะรับบทเป็นชายหนุ่มนักดนตรีผู้มุ่งมั่นที่ต้องต่อสู้กับความคาดหวังของครอบครัว ในขณะที่อาโปจะรับบทเป็นหนุ่มไฟแรงผู้หลงใหลในศิลปะและเสรีภาพ ทั้งคู่มีเส้นทางที่แตกต่างกันแต่กลับโคจรมาพบกันและกลายเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน แฟนคลับทั่วโลกเตรียมฟิน #พุ่งติดเทรนด์ การกลับมาร่วมงานของ มายและอาโป ในครั้งนี้ทำให้แฟนๆ ต่างตื่นเต้นและคาดหวังว่าซีรีส์จะมอบโมเมนต์ฟินๆ เหมือนที่เคยสร้างไว้ในผลงานก่อนหน้า ยิ่งเมื่อประกอบกับบทบาทที่ลึกซึ้งขึ้นและโทนเรื่องที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม ก็ยิ่งทำให้หลายคนเชื่อว่านี่จะเป็นผลงานที่ท้าทายและผลักดันศักยภาพของทั้งสองนักแสดงไปอีกขั้น คุณคิดว่าซีรีส์ Shine จะสามารถสร้างปรากฏการณ์ความนิยมได้เทียบเท่าหรือมากกว่า KinnPorsche The Series หรือไม่